ผมอยากรู้ไอ้ขาวๆมันคือปลาอะไร
ปลาบึกครับปลาบึกครับปลาบึกอะไรเนี่ย
นั่นน่ะ
ปลาบึกนะครับปลาบึกตัวสีขาวยาวมากเลยครับประมาณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆนี่คืออะไรเนี่ยปลาอะไร
เมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบนะฮะเนี่ย น่าจะเป็นปลาบึกนะครับมีครีบเหมือนพญานาค มีครีบเหมือนพญานาคนะครับ
เนี่ยดูดิดูดิ
มีครีบเหมือนพญานาคนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับค่อยๆขึ้นดูนะครับ ขึ้นมาดูนะครับ มีครีบเหมือนพญานาคนะครับ มีครีบเหมือนตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ ขอไล่เพียงไปหน่อยดิให้มันขึ้นมาหน่อยดิ
ขึ้นหรอกวิ่งวิ่งรออยู่
มันขึ้นแล้วครับ นู่นครับนู่นครับนู่นครับ
ไปเบิ่ง
แต่ยาวมากเลยครับเมตรกว่าฮะ เมตรกว่านะครับ วันนี้มันไม่ได้ดูครับ ว่างๆจะพามาดูครับมันจะ ลอยขึ้นมาฮะประมาณเมตรกว่านะฮะประมาณเมตรยี่เมตรสามนะฮะ คีบสามคีบสี่คีบนะฮะเหมือนพญานาคเลยครับเวลาขึ้นเหมือนพญานาค อ่าครับ
เดินไปดูน้ำที่ม้าอยู่ที่ม้าอยู่ก็ได้